ไลน์ big one มีมีไฟไก่ทุกๆอันใหญ่อันเล็ก
โอ้ย ขายถูกไหมโอ้ยเก่งจัง
ยันลาบึกเด็เราบึก
โอ้ยทำไมพูดไทยได้เก่งจังเลย
อันนี้ จัดจัดอันหนึ่งยูโรไก่ทุกๆจัดอันจัดอันหนึ่งยูโร
บอกอืม อ๋อเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
เออ เออเออวันวันไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับกูตายคิดกูตายได้
ทั้งบริเวณพวกเราแล้วเนี่ย อยากไปเต้นเดินเสร็จนี่ฉันเดินไปนู่นแล้วน่ะ หา
เขามองหาเราอยู่
เราอยู่
ไปเข้าแถวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแวร์ซายนะคะทุกคนมารอบที่สี่แล้วมั้ง เร็วๆๆคนเยอะ
เดี๋ยวชิมไหมเอ๊ะ
เดี๋ยวลองชิมมาเป็นไง
อร่อยอะโวคานี่แหละ
อ่าน่ากินอุ้ยมีข้าวข้างล่าง
เฮีย เอ๊ะมีเค็มมีหวานนะ ไทยเอเชียไทยจีน กับฝรั่ง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแวร์ซายนะคะทุกคนมารอบที่สี่แล้วมั้ง เร็วๆๆคนเยอะ
กดด้วยนี่ โอ้ยตูด โอเค
น่ะอยู่บนภูเขามาห้องน้ำนะคะต้องถ่ายรูป
ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ สวยไหม
อืม
อันใหญ่ สี่ยูโรสิบ แต่น่ารักอยู่ใส่กล่องน่ารัก อยู่ออย
Il y a tous les mêmes goûts dans les boîtes? Il y a des goûts différents.
ถ่ายไว้ มาหาผู้ชายนะคะที่โรงแรมค่ะทุกคน แล้วในร้านอาหารอยู่ตรงไหนตรงนี้เป็นอาหารอาหารจีนเนาะ ก็โอเคเนาะ
เข้าช้าง
สวัสดีค่ะ แกงสีแดงฝรั่งอธิบายให้คนไทยกิน
แม่เจ้าเปิดเปิดเปิดป้าออกหน่อย กินแล้วกินแล้วไป โอเคไหมโอเคละ พอกินเราเรื่องอะไร
ก่อน ยำตีนไก่ใส่มะละกอนะคะทุกคนฝีมือพี่ออน แต่สูตรเอสูตรเอทำต้มยำใส่มะละกอนะคะ ถ่ายก่อน พี่ออ จากห้าสิบยูโรนะคะต่อจนเหลือยี่สิบห้าคนไทยอยู่ไหนต้องต่อนะจ๊ะทุกคน